ผมพยายามทำไอศครีมให้มันออกมาในลักษณะที่ รสชาติที่คุ้นเคยแต่เป็นแบบแปลกใหม่ คือหมายถึงว่าอย่างขนมครกอย่างเงี้ยคือจริงๆมันเป็นรสชาติที่เราคุ้นเคยอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าไม่เคยนำออกมาเสนอในรูปแบบไอศครีม อันนี้คือคือเป็นการนำเสนอให้คนเนี่ย สามารถเข้าใจง่ายและยอมรับง่าย มันจะมีอารมณ์คำแรกมันจะมีกลิ่นฉุนของต้นหอม แล้วก็จะมี มีกลิ่นไหม้นิดนึงเหมือนอารมณ์ขอบเป็นขนมครกเนี่ยตัวมะระชีสเค้กเนี่ยคือที่เรียนรู้มาเนี่ยคือต่อมขมเราจะอยู่ในสุด เพราะฉะนั้นเนี่ยการรับรสครั้งแรกเนี่ยมันจะไม่มีรสขม แต่พอทานเข้าไปแล้วสักพักหนึ่งมันจะมี after taste ขมปลายติดมา ซึ่งรสเนี้ยมันค่อนข้างจะไปทางผู้ใหญ่ซะมากกว่า แต่ก็มีลูกค้าหลายคนที่เขามาบอกว่าเออพี่ปกติหนูไม่กินมะระนะ แต่หนูชอบกินมะระของพี่ ชื่อหนุ่มนะครับ เมธวัฒน์เกียรติกิรติสกุลนะครับ เจ้าของจินตะโฮมเมดไอศครีมครับ ก่อนหน้านี้เป็นพนักงานประจำนะครับทำเกี่ยวกับโลจิสติกนะครับ แล้วก็ทำไอศครีมเนี่ยเป็นอาชีพเสริมทำทำคู่กับงานประจำมาประมาณสักหกปี แล้วเราเริ่มมองว่าไอศครีมมันสามารถไปได้ ก็เลยตัดสินใจลาออกจากงานประจำแล้วก็มาลุยไอศครีมเต็มตัว หลังจากลุยเต็มตัวมาได้ปีหนึ่งโควิดหนึ่งก็มาพอดีครับ <laughs> ก็ก็ ก็ก็ก็ลุยต่อครับ แต่ก็ก็เต็มที่กับมัน
ก็ยังมาได้เรื่อยๆจนนะ
ก็ก็ยังมาได้เรื่อยๆ ถือว่าช่วงโควิดนี่ survival
อ่าฮะ
ไม่ได้ดีมาก แต่ก็รอดตาย ตั้งแต่ผมเริ่มทำไอศครีมมาเนี่ยคือหนึ่งคือชื่อจินตะเนี่ยหรือจินตาเนี่ยเป็นชื่อของลูกสาว เพราะฉะนั้น mindset ที่ mindset ที่ตั้งอยู่ในหัวผมเลยเนี่ยคือยังไงก็ได้ทำไอศครีมออกมาให้ได้ดีที่สุด ดีที่สุดของแต่ละช่วงความรู้ของผมเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน อย่างช่วงแรก ๆ ที่ผมทำไอศครีมเนี่ยผมรู้สึกว่าการที่ทำไอศครีมออกมาให้สีชัดๆรสจัดๆใส่กลิ่นแต่งสีเยอะๆมันคือไอศครีมที่ดี แต่หลังจากที่ผมเริ่มอยู่ตลาดแนวตลาดสีเขียว เริ่มมีความรู้เรื่องโภชนาการโดยที่เพื่อนๆผมเนี่ยแวดล้อมไปด้วยคนที่อาจจะเป็นคนที่ป่วยจากอาหาร หรือว่าคนที่เปลี่ยนวิถีการกิน ผมก็ได้เรียนรู้ว่าเออเขาเปลี่ยนเพราะอะไร เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่า เอออย่างนี้เราก็น่าจะเอาวิถีเนี้ยมาเปลี่ยนไอศครีมที่เราทำดูเราก็เลยค่อยๆเปลี่ยนเริ่มจากการลดละเลิกกลิ่นแล้วก็สีสังเคราะห์ แล้วก็ใช้ของสดมากขึ้น พอตอนหลังเนี่ยก็เริ่มมามองที่ผักและผลไม้ของบ้านเรา ซึ่งผมรู้สึกว่าประเทศบ้านเราเนี่ยเป็นประเทศ ครัวของโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีความหลากหลายทางพืชพันธุ์ธัญญาหารเยอะ ก็น่าจะเอาสิ่งนี้เนี่ย มาทำเป็นไอศครีมได้ แล้วมันก็ได้ของสดใหม่ แถมยัง เราไม่ต้องเราช่วยสนับสนุนเกษตรกรบ้านเราด้วย โดยที่เราไม่ต้องนำเข้าวัตถุดิบเข้ามาครับ การเลือกวัตถุดิบเนี่ยมันอยู่ที่ช่วงฤดูนั้นว่ามันมีอะไรเยอะ แล้วก็อยู่ที่ว่าเราเจอเพื่อนพี่ๆที่เป็นเกษตรกรบ่อยแค่ไหน อย่างช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเนี่ยค่อนข้างเจอกันยาก เพราะฉะนั้นการที่จะติดต่อหรือซื้อขายกันเนี่ยมันค่อนข้างลำบากนิดนึง เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเราก็ต้องดูจังหวะว่าช่วงนี้พี่คนนี้เขามีปลูกอะไรผลผลิตอะไรออก แล้วเราสามารถนำผลผลิตเหล่านี้มาแปรรูปเป็นไอศกรีมได้รสอะไรอย่างเงี้ยครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับผลตอบรับของลูกค้า ผมก็จะสังเกตดูว่ารสไหนเนี่ยที่ลูกค้าชอบและ feedback ดี ก็จะเอากลับมาทำซ้ำอย่างผลไม้บางอย่าง มันสามารถหาซื้อได้เกือบทั้งปีอย่างมะม่วงเปรี้ยวหรืออย่างอะไรฮะก็จะมีทำออกมาเป็นรสไอติมมะม่วงน้ำปลาหวานอย่างเงี้ยหรือช่วงช่วงช่วงต้นปีเนี่ยก็จะเป็นช่วงของผลไม้หน้าร้อนแหละผลไม้ก็ออกจะออกมาเยอะก็สามารถเอามาไล่ทำได้เรื่อยๆอย่างตอนนี้ต้นปีก็จะเป็นมะยงชิดเดี๋ยวอีกหน่อยจะมีลำไยแล้วก็ผมก็จะมาทำเป็นอาจจะเป็นแกงใต้สักอย่างหนึ่งนะครับเป็นรสเคยทำมาเป็นรสแกงใต้ครั้งหนึ่งแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นกระท้อนน้อยหน่าทุเรียนอะไรอย่างนี้ครับไล่ไปเอาทุกเมนูเนี่ยมาทำไอศครีมได้ทีนี้มันขึ้นอยู่กับความคิดสร้างสรรค์ของเราในการนำเสนอออกมาเพียงแต่ว่าเราจะทำออกมาให้มันให้มันต้องใกล้เคียงไหมหรือว่ามันไม่จำเป็นเราอยากชูวัตถุดิบตัวไหนไหมอะไรอย่างเงี้ยอย่างไอติมรสขนมครกเนี่ยจริงๆมันเริ่มมาจากการที่ผมมองว่าเราจะทำเอาต้นหอมเนี่ยมาทำแปรรูปเป็นไอศครีมได้ยังไงนะครับก็เลยวันหนึ่งเนี่ยผมไปยืนอยู่หน้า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 ร้านขนมครกเออแล้วมองว่าเอ๊ะอย่างนี้เราน่าจะเอามาทำเป็นไอติมรสขนมครกดีก็เลยลองมาดูโดยที่วิธีการง่ายๆก็คือการเอากะทิเนี่ยมาทำให้มันมีอารมณ์มีติดไหม้ก้นหม้อนิดนึงแล้วก็เอามาปั่นกับต้นหอมมันก็จะออกมาเป็นไอศกรีมรสขนมครกมันจะมีอารมณ์คำแรกมันจะมีกลิ่นฉุนของต้นหอมแล้วก็จะมีอ่ามีกลิ่นไหม้นิดนึงเหมือนอารมณ์ขอบเป็นขนมครกเนี้ยครับ
ใช่ค่ะ มีไอ้ตัวมะระแหละที่มันจะมันแสดงตัวตอนท้ายอยู่อันนี้ค่ะ
ใช่เพราะตัวมะระชีสเค้กเนี่ยคือที่เรียนรู้มาเนี่ยคือต่อมขมเราจะอยู่ในสุดเพราะฉะนั้นเนี่ยการรับรสครั้งแรกเนี่ยมันจะไม่มีรสขมแต่พอทานเข้าไปแล้วสักพักหนึ่งมันจะมี after taste ขมปลายติดมาซึ่งรสเนี้ยมันค่อนข้างจะไปทางผู้ใหญ่ซะมากกว่าแต่ก็มีลูกค้าหลายคนที่เขามาบอกว่าเออพี่ปกติหนูไม่กินมะระนะแต่หนูชอบกินมะระของพี่กำลังการผลิตเราเนี่ยยังเป็นลักษณะโฮมเมดอยู่เรายังทำกันในครอบครัวก็คือไม่ได้คนไม่ได้เยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีการ การ forecast หรือการการวางล่วงหน้าว่าเราจะมีรสอะไรเนี่ยมันค่อนข้างยากและรสที่ผมทำเนี่ยมันค่อนข้างหลากหลาย เพราะฉะนั้นบางทีแล้วมันอยู่ที่ว่าเราเจอวัตถุดิบอะไรช่วงไหน เราเจอพี่เกษตรกร คนนี้ที่ปลูกสิ่งนี้ในช่วงนั้นเราก็จะเอาของเขาเนี่ยมาทำอย่างก่อนหน้านี้ก็จะมีพี่เขาปลูกกุหลาบ ก็จะเอาไอติมมาทำเป็นไอติมช็อกโกแลตกุหลาบอย่างเงี้ยครับก็คือแล้วแต่เลยครับผมอย่างช่วงที่ low season ของผลไม้ เราก็ยังมีผักอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ผมก็สามารถเอาผักมามาทำได้ อย่างเคยมาทำเป็นรส ผักขมฟักทอง หรือคะน้ากับสาระแหน่อย่างเงี้ยครับ จริงๆสองรสนี้เด็กๆก็ชอบกิน คือจริงๆแล้วคนที่แพ้นมเนี่ยหลายคนเนี่ยเราก็มีไอติมทางเลือกอย่างเช่นไอติม plant-based ซึ่งถ้าตอนนี้ที่ร้านมีง่ายๆเลย ก็จะเป็น base กะทิ ซึ่งไม่มีส่วนผสมของนมวัวเลย ก็จะมีรสเปียกปูนรสขนมตาลรสน้ำตาลมะพร้าว อ่าแล้วก็หรือว่ารสผลไม้พวกซอเบต์นะซอเบต์ก็จะไม่มีไม่มีนมผงไม่มีหางนมอะไรผสมเลย ก็จะเป็นผลไม้เพียวๆเลย แต่คอนเซปต์ที่ผมกำลังทำต่อไปเนี่ยก็จะเป็นไอติมน้ำนมข้าว ซึ่งผมมองว่า บ้านเราเนี่ยเป็นเมืองที่ปลูกข้าว และแต่ว่าเราอ่ะนำเข้าน้ำนมข้าวจากเมืองนอกเยอะมาก เพราะฉะนั้นผมมองว่า บ้านเราปลูกข้าวอยู่แล้วทำไมเราไม่เอาข้าวบ้านเราเนี่ยมาทำแล้วพอผมศึกษาไปเรื่อยๆเนี่ยผมกลับรู้สึกว่าผมกลับเห็นว่า บ้านเรามีความหลากหลายทางพันธุ์ข้าวเยอะมาก ซึ่งคนทั่วไปรู้จักอยู่ไม่กี่ชนิดใช่จริงๆแล้วมันมีเป็นหมื่นๆชนิดเลย
แล้วมีสีที่แตกต่างกันด้วยนะ
ใช่มีสีมีลักษณะมีคุณสมบัติมีประโยชน์เนี่ยแตกต่างกัน ข้าวที่กินแล้วลดความอ้วนได้ ข้าวที่น้ำตาลน้อยข้าวที่แป้งน้อยมีเยอะมาก แต่คนทั่วไปไม่รู้จัก เพราะนั้นผมจะนำสิ่งเหล่านี้มาทำเป็นไอศครีม ผมเซตไว้ที่ราคาถือว่าผมมองว่ากลางๆนะครับ ก็คือ แปดสิบห้า บาทต่อหนึ่งสกู๊ปนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นไซส์ถ้วยเดียวกันสองสกู๊ปเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับผมว่าเป็นราคาที่ทุกคนน่าจะเอื้อมถึงได้โดย ถ้ามาฟังเรื่องราวว่าแต่ละรสชาติเนี่ยมันมาได้ยังไงเนี่ยมีหลายคนที่บอกว่ามันไม่แพงเลย ผมว่าลูกค้าเขาประทับใจคือบรรยากาศของร้านการนำเสนอการพูดคุย แล้วก็เขาจะเห็นความตั้งใจว่าแต่ละรสชาติเนี่ย เราทำมายังไง เราคัดเลือกวัตถุดิบมายังไง และเราเราเราคิดยังไง ปัจจุบันตอนนี้มีสองสาขานะครับ สาขาที่หนึ่งอยู่ที่บุญถาวรเกษตรนวมินทร์สาขาที่สองอยู่ที่ ห้าหนึ่งห้าวิกตอรี่นะครับใกล้ๆอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิที่มาของชื่อแบรนด์นะครับเป็นชื่อชื่อลูกสาว เพราะความตั้งใจของการทำไอศครีมเนี่ยมันเกิดจากการที่ เราตอนนั้นเรารู้ว่าแฟนเรากำลังมีน้อง เราก็เลยอยากหาอาชีพเสริมนะครับ ก็มาลงรอยที่ไอศครีมนะครับแล้วก็ตั้งใจทำมาเรื่อยๆครับเรารู้สึกว่าการตั้งชื่อเป็นลูกชื่อลูกสาวเราแล้วเนี่ย เราก็จะมอง Product ของเราเหมือนเป็นลูกคนหนึ่งเวลาเขาถ้าเขาเขาทานแล้วเขาไม่อร่อยเนี่ยเขาว่าจินตาเนี่ยก็เหมือนว่าลูกเราด้วยเพราะฉะนั้นทุกครั้งเนี่ย เราตั้งใจทำและเราพยายามนำเสนอสิ่งดีๆที่ดีที่สุด ในความรู้ของเราในตอนนั้นเนี่ยให้กับลูกค้าครับ จริงๆผมมองว่า บ้านเราเนี่ย มีเกษตรกรรายย่อยหลายคนที่ตั้งใจปลูกของดีๆออกมาผลิตของดีๆออกมา แต่ว่าเขาอาจจะไม่เก่งเรื่องงานตลาดไม่เก่งเรื่องการขาย แต่เขาตั้งใจในการที่จะปรับเปลี่ยนวิถีโดยการลดละเลิกสารเคมีเนี่ย ผมก็แค่อยากเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยนำสินค้าของพี่ๆเหล่านั้นที่ระหว่างทางที่ผมกว่าจะมาถึงจุดนี้เนี่ยผมมีเพื่อนมีพี่หลายคนที่เขาคอย ให้การสนับสนุนแล้วก็ ให้ความรู้เรื่อง ว่าทำไมการปลูกผัก แบบอินทรีย์มันยากยังไงการไม่ใช้สารเคมีมันยากกว่าการใช้สารเคมียังไงเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเลยเข้าใจว่าว่ามันลำบากแค่ไหน เพราะฉะนั้นการที่ และมันดีกว่าไหมถ้าเอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยที่พี่เขาตั้งใจเนี่ยมาแปรรูปไอศครีมในร้านผมเนี่ย มันหนึ่งคือเราได้ช่วยเกษตรกร สองเราได้ของดีๆนะครับสามลูกค้าได้กินของดีเพราะฉะนั้นมันก็เท่ากับว่ามันวินวินกันทุกฝ่าย นะครับอืมมัน เอ่อมันอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่รสที่มันหรูหรา เหมือนไอศครีม เมืองนอก แต่ว่ามันเป็นรสชาติของบ้านเรา มันเป็นของที่เราคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กเพียงแต่นำเสนอออกมาในรูปแบบใหม่ซึ่งความตั้งใจของผมจริงๆวันหนึ่งเนี่ยอยากให้คนต่างชาติเขาได้รู้ว่า บ้านเราเนี่ย มันมีของดีเยอะนะครับที่ที่คนต่างชาติเขาไม่รู้ นะครับ